หนึ่งในรัฐมนตรีที่ถูกจับตามองมากที่สุดในรัฐบาลไทยชุดใหม่ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะครับวันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปเปิดใจกับทุกคำถามที่เกี่ยวข้องกับการค้าไทยจีนทั้งในปัจจุบันและในอนาคตกับคุณสุภจีซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งเดินทางเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการครั้งแรกครับ
ต้องเรียนว่าเราได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ทั้งบวกและลบ เราที่เป็นประเทศที่อาจจะไม่ได้มีระบบเศรษฐกิจใหญ่มากนักเนี่ยเราจะอยู่ตรงไหน การทำธุรกิจก็มีทั้งด้านที่เราขายออกมา
ค่ะ
ก็ต้องให้ตรงตามความต้องการของตลาด ในลักษณะที่นำเข้าก็ต้องพยายามที่จะเสริมแกร่งให้คนที่อยู่ในประเทศเนี่ยสามารถต่อสู้ได้ เทรนด์ของประเทศจีนคือเดี๋ยวนี้เขาเน้นสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะคะ
ค่ะ China Perspective วันนี้พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยที่มาเยือนจีนเป็นครั้งแรก หลังจากได้รับตำแหน่ง ตอบทุกคำถามที่เกี่ยวข้องกับโอกาส การค้าการลงทุน เทรนด์ตลาดใหม่ และแนวทางของผู้ประกอบการไทยที่อยากมาลงทุนในตลาดจีน วันนี้ที่เรามาพบกัน เพราะว่าท่านรัฐมนตรีมางาน ซี ไอ ไอ อี ต้องถามว่าคราวนี้พาผู้ประกอบการมาทั้งหมด หกสิบ ราย เห็นโอกาสของผู้ประกอบการไทยในตลาดจีนบ้างไหมคะ
เห็นนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เราเนี่ยพาผู้ประกอบการมามากกว่าปีก่อนๆหน้านี้ค่ะ ถึง สาม เท่าเลย เพราะว่าปีก่อนหน้าเรานำมาประมาณ ยี่สิบ ราย แต่ปีนี้เรามีพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
อืม
แล้วเราเป็น Country of Honor ด้วย เราก็เลยมีไทย Pavilion ใหญ่ แล้วก็มีผู้ประกอบการมาเนี่ยหกสิบ รายด้วยกัน ผู้ประกอบการเรามีโอกาสมาในตลาดจีนจริงๆ เพื่อที่จะนำเสนอสินค้าของเราให้คนที่เขามาผู้ประกอบการจีนที่จะมามีโอกาสจับคู่กัน
ค่ะ
Business Matching เนี่ยโดยตรงในพื้นที่เลย เพราะนั้นก็ทำให้เกิด Networking กัน
อืม
ทำให้เกิดการเข้าใจ แล้วก็ยกระดับถึงคุณภาพของสินค้าของเรานะคะ เพราะว่าการเข้ามาที่งานที่ Pavilion ที่ที่เราจะจัดในไทย Pavilion ใน ซี ไอ ไอ อี เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องเอาสินค้ามาให้ทดลองดู แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของข้อมูล
อืม
เพื่อเราจะได้ทำให้สินค้าเนี่ยตรงตามคุณภาพและมาตรฐาน และรวมถึงราคาที่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค เพราะมันช่วยทั้งในเรื่องของการทำให้เขาเข้าถึงตลาดจริง แล้วก็ทำให้เราเข้าใจถึงความต้องการจริง
ค่ะ อืม
จากผู้ซื้อจริงๆโดยตรง เดี๋ยวเราจะมีการทำ networking คือเวลาที่เราไปเจอกันที่งาน Expo เนี่ยค่ะ เราก็จะคุยกันเรื่องของสินค้าแหละ แต่ว่าวันนี้มันจะเป็นการทำให้เรารู้จักกันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพราะเราเชื่อว่าการที่เราจะค้าขายกับใครให้ได้ดีเนี่ย
อืม ค่ะ
เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาก่อน ก็เลยเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีงานที่เรียกว่า
กาล่า ซี ไอ ไอ อี Gala Night ระหว่างไทยกับจีน ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีผู้ประกอบการทั้งฝั่งไทย และผู้ประกอบการทั้งฝั่งจีนที่เราเชิญมาเนี่ยมาจับมือมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
networking กัน
ท่านรัฐมนตรีพูดถึงว่าโอกาสของเราในปีนี้ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีน แล้วเรายังได้รับคัดเลือกเป็นประเทศเกียรติยศในงาน ซี ไอ ไอ อี อีก นอกจากเรื่องข้าวแล้วเนี่ยกระทรวงพาณิชย์นำสองโอกาสนี้ไปต่อยอดทำธุรกิจอื่นๆกับจีนยังไงบ้างคะ
เมื่อเช้าตอนเปิดงานเนี่ยก็ได้ฟัง speech ของท่านนายกรัฐมนตรี
หลี่เฉียงค่ะ
นะคะ ค่ะซึ่งท่านเองก็บอกเลยว่านโยบายของจีนคืออะไรบ้าง คือท่านต้องการที่จะทำให้มีการเปิด
อืม
มีความเท่าเทียม ความยุติธรรม support ประเทศในลักษณะของพหุภาคี แล้วก็พูดเกริ่นนำเกี่ยวกับเรื่องของตัวแผนพัฒนา ห้า ปีนะคะฉบับที่
ค่ะ
สิบห้า
อ่าค่ะ
บางส่วนนะคะซึ่งเราก็จับประเด็นนั้นเนี่ยมาถอดเป็นรหัสอยู่แล้วว่าและ ในมุมของผู้ประกอบการเราเนี่ยจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างไร รวมทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ ภูมิศาสตร์ทางการค้าการขายนะคะเพราะว่าเรามีเรื่องของ tariff นะคะที่ทุกประเทศตอนนี้ก็พยายามที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นให้ได้ ในขณะเดียวกันก็มีมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งก็คือทางประเทศจีน ซึ่งเป็นคนที่มองในเรื่องของพหุภาคี
ค่ะ
เราที่เป็นประเทศที่อาจจะไม่ได้มีระบบเศรษฐกิจใหญ่มากนักเนี่ยเราจะอยู่ตรงไหนมองว่าตรงนี้เป็นโอกาสนะคะ
อืม
เราก็เลยพยายามทำความเข้าใจเพื่อเราจะตอบโจทย์ได้ เทรนด์ของประเทศจีนคือเดี๋ยวนี้เขาเน้นสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะคะ
ค่ะ
เน้นในเรื่องของนวัตกรรม
ค่ะ
เน้นในเรื่องของความเขียว sustainability นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีด้วย ดังนั้นเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมาตอบโจทย์ให้ได้ segment ที่น่าจะมีโอกาสมากก็คือเรื่องของอาหารสัตว์นะคะ
อืมอาหารสัตว์อืม
อาหารสัตว์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอีก sector หนึ่งที่มีความน่าสนใจมาก ในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของดิจิทัล เช่นพวกเกมนะคะ หรือว่าพวก
ค่ะ
งานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมสร้างสรรค์ Creative Economy พวกภาพยนตร์
สร้างสรรค์อืม
เพลง ลักษณะเหล่านี้ก็เป็นอีก sector หนึ่งที่มีความน่าสนใจที่เราน่าจะตอบโจทย์ได้
เราจะเห็นว่าจีนออกข่าวบ่อยมาก เรื่องที่ว่าเศรษฐกิจของจีนเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจโลก อยากจะถามท่านรัฐมนตรีอย่างนี้ค่ะ ว่าแล้วเศรษฐกิจเขาอะมากระตุ้นเศรษฐกิจเรายังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าเราได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ทั้งบวกและลบนะคะ
ค่ะ
ในมุมบวกก็คือว่าพอจีนมีความตั้งใจที่จะโตในลักษณะนี้เนี่ยเนื่องด้วยไซส์ของเขาเนี่ยก็ทำให้มีสินค้าจากจีนเนี่ยเข้าไปในประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยเนี่ยที่มีราคาที่ต่ำมาก
อืมอืม ต่ำมากเออใช่ใช่
จะต้องพูดแบบนี้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผลกระทบในมุมของเราเนี่ยนอกจากโอกาสที่เขาเปิดกว้างให้เราส่งออกให้เขาเราก็ต้องดูในส่วนที่โดนผลกระทบจากการนำเข้าด้วยเราก็ต้องไปเสริมความแข็งแกร่งของผู้ประกอบการไทย
ค่ะอืม อื
ว่าทำอย่างไรถึงจะตอบโจทย์แล้วก็
ม
สามารถที่จะมีความแข่งขันได้ตรงนี้ให้ได้มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เองก็มีโครงการที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับ เอส เอ็ม อี อย่างทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็มีแคมเปญที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี Proactive ว่ารู้ก่อนว่าตลาดคืออะไรแล้วก็พยายามที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นให้ได้ในขณะเดียวกันอีกกรมหนึ่งก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็พยายามที่จะช่วยเสริมทักษะให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นโดยจับมือร่วมกันกับไม่ว่าจะเป็นดีป้าการเข้าถึงเทคโนโลยี
อืม อืม
ให้สามารถเอามาช่วย เอส เอ็ม อี เนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการวาง position ของราคาในเรื่องของการดูแลสินค้าคงคลังเข้าใจการทำระบบบัญชีอันนี้ก็คือทำร่วมกันกับดีป้าช่วยในเรื่องของการดูแลในเรื่องของ nominee
ค่ะ
ด้วยว่าสินค้าที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีมาตรฐานที่ถูกต้องคุณภาพที่ถูกต้องหรือเปล่ามีในเรื่องของ การทำธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎระเบียบที่ควรจะเป็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยในหลายๆทางเพื่อจะให้ เอส เอ็ม อี เราหรือผู้ประกอบการเราเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็สู้ได้กับการแข่งขันในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจ ก็มีทั้งด้านที่เราขายออกมา
ค่ะ
ก็ต้องให้ตรงตามความต้องการของตลาดในลักษณะที่นำเข้าก็ต้องพยายามที่จะเสริมแกร่งให้คนที่อยู่ในประเทศเนี่ยสามารถต่อสู้ได้ไม่ใช่เฉพาะกับจีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับทุกๆคนที่เขาส่งสินค้าเข้ามาขายในประเทศ
ไม่ถามเรื่องข้าวอาจจะเรียกว่าไม่ได้เจอรัฐมนตรีตัวจริง
ค่ะ ค่ะ เรื่องข้าวเนี่ยมีการพูดคุยกันตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านานมากเลยนะคะที่ท่านประวิตรเนี่ยเหมือนกับมีการเป็นคู่เจรจากับทางรัฐบาลจีนในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อม
อืม อืมอ๋อ ค่ะ
Belt and Road ตามนโยบายของประเทศจีนนะคะแล้วก็ต้องการจะเชื่อมต่อรถไฟเนี่ยไปจนถึงประเทศลาวเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยได้เป็นศูนย์กลางของการเชื่อมโยงก็มีการพูดคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะทำเรื่องรถไฟ อันนี้ร่วมกันกับทางจีนนะ
ค่ะ
ซื้อข้าวเราด้วยนะคะซึ่งทางจีนก็ซื้อข้าวเรามาตลอดเป็นเหมือนกับตั้งเป็นโควต้ากันเอาไว้ซื้อข้าวเก่าหนึ่งล้านตันซื้อข้าวใหม่อีกหนึ่งล้านตันปัจจุบันนี้ค่ะข้าวเก่าหมดไปละก็เป็นข้าวใหม่ซึ่งยังเหลือออเดอร์ที่ยังต้องส่งตามโควต้าเดิมเนี่ยอีก
อืม
สองแสนแปดหมื่นคราวนี้เนี่ยพอพี่เข้ามารับหน้าที่พี่ก็คุยว่าปีนี้เป็นปีที่เป็นความสัมพันธ์ห้าสิบปีไทยจีนตัวเลข
อื ม ค่ะ
สองแสนแปดหมื่น เนี่ยเราน่าจะเปลี่ยนเป็นตัวเลข ห้าแสน ดีกว่าก็มีการเริ่มการพูดคุยนั้นกับท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีโอกาสได้พูดเรื่องนี้กับทางท่านเอกอัครราชทูตจีนก่อนที่จะเดินทางมาอาเซียนแล้วพอพบกับท่านประธานสีจิ้นผิง
อืม ค่ะ ค่ะ
ในก่อนที่จะแยกกันไปท่านนายกก็ช่วยพูดต่อให้แต่จริงๆแล้วในเรื่องของคณะทำงานนะคะหลังจากที่เรามีการคุยกันเนี่ยกับทางท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยซึ่งท่านก็ช่วยมากนะคะเราก็มีส่งเรื่องขึ้นมาที่คอฟโกที่นี่นะคะแล้วก็ผ่านทาง เอ็น อาร์ ซี ดี
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการที่จะมา ทำเรื่องนี้ให้เป็นกิจจลักษณะ
อืม
ก็ทราบว่ามีการส่งเรื่องขึ้นมาที่ปักกิ่งเรียบร้อยก็คิดว่าคงจะสามารถเจรจาปิดได้ก็คงจะลงในเรื่องรายละเอียดนะคะว่าจะทำเป็นโควต้าสั่งเมื่อไหร่ราคาอะไรลักษณะอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
วันนี้ทราบว่าในช่วงเที่ยงท่านรัฐมนตรีได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการไทยที่อยู่ในประเทศจีนได้รับฟังเสียงสะท้อนอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ มี พอสมควรนะคะยังไม่มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่คุยทางรัฐบาลจีนเนี่ยต้องการที่จะผลักดันให้มีจำนวนว่าหมายถึงรายได้ที่เป็น middle income เนี่ยนะคะระดับกลางเนี่ยให้เพิ่มจาก
ค่ะ
สี่ร้อย ล้านคนมาเป็น แปดร้อย ล้านคน เท่าตัวหนึ่งในปี
อืม
สองพันสามสิบห้า แล้วก็ในอีกประมาณ
ค่ะ
สิบ ปีจากนี้ไป
อืม
แปลว่ามันจะมีคนที่มีกำลังซื้อมากขึ้นคราวนี้ประเทศไทยเราจะทำยังไงดีในการที่จะช่วยเสริมในสิ่งที่ประเทศจีนต้องการเพราะเรามีทั้งสินค้าเกษตรสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งถ้าเราสามารถที่จะเข้ามาจับในช่องทางนี้ได้เนี่ยเราก็จะช่วยเสริมให้ความตั้งใจของรัฐบาลจีนในการที่จะผลักดันให้คนขึ้นไปที่
อืม
middle income เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะ เดินไปกับเขาด้วย
มาเป็นลูกค้าของเราพูดง่ายๆใช่ไหมคะอืม
ค่ะประมาณนั้นก็ต้องหาโอกาสที่จะเข้าไปหรืออีกทางหนึ่งเขาบอกว่าการที่เราจะเข้ามาเนื่องจากประเทศเราไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยผู้ประกอบการของเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นรายใหญ่ก็ตามพอมาอยู่ที่นี่ก็กลายเป็นรายเล็กดังนั้นเราต้องหาให้ได้ว่าคุณภาพของเราเนี่ยต้องดีจริงๆเพราะตอนนี้ประเทศจีนเนี่ย ควบคุมแล้วก็ดูแลในเรื่องนี้ทั้งคุณภาพแล้วก็มาตรฐาน
อืม
แล้วก็เราอาจที่จะดูโมเดลแทนที่ว่าเราจะดูเฉพาะในเรื่องของการทำ business matching
ค่ะ
จับคนซื้อกับคนขายมาเจอกันเราอาจจะต้องหาในลักษณะของ partner matching
อืม
ก็คือให้มาลงทุนร่วมกันในลักษณะของ เจ วี เลยไหม
ค่ะ
เอาสินค้าบริการที่ดีมีลักษณะที่โดดเด่นของไทยมาหา local partner ที่จีนแล้วทำ joint venture ด้วยกันในเรื่องของต้นทุนทางธนาคารวันนี้มีธนาคารมาคุยด้วยสองธนาคารมีธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทย
ค่ะ กสิกรค่ะ
เขาก็มาบอกในมุมของธนาคารว่าอยากที่จะให้ช่วยกันโปรโมทในเรื่องนี้เขาก็จะพร้อมในการที่จะเป็นแหล่งทุน
อืม สุดท้ายแล้วค่ะถามท่านรัฐมนตรีอย่างนี้จากเดิมที่ทำงานในภาคเอกชนมาวันนี้มาอยู่ในภาครัฐแล้วเวลาการดีลกับจีนการเป็นเอกชนกับการเป็นภาครัฐเนี่ยวิธีการดีลต่างกันไหมคะท่านรัฐมนตรี
ไม่ได้ต่างกันในเรื่องของวิธีแต่อาจจะต่างกันในเรื่องของเนื้อหา ที่ว่าไม่ได้ต่างกันด้วยวิธีก็คือว่าถึงแม้จะเป็นภาคเอกชนหรือเป็นภาครัฐเนี่ยค่ะสิ่งที่เราต้องมีอย่างน้อย สองสาม เรื่องก็คือเรื่องแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาต้องการอะไรถ้าเราไม่สามารถเข้าใจและตอบโจทย์เขาได้ไม่ว่าภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยมันก็เดินต่อยากนะคะกับเรื่องที่สองก็คือเราต้องเคารพซึ่งกันและกัน
อืม
เขามีดีอะไรเรามีดีอะไรและเราสามารถจะเสริมสร้างไปด้วยกันอย่างไรอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าวิธีไม่ต่างก็ยังจะต้องเคารพในสิ่งที่เขาเป็นและเขามีนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วสุดท้ายเองก็ต้องหาวิธีที่จะ
ค่ะ
เป็นพันธมิตรกันในลักษณะที่ได้ประโยชน์ทั้งคู่เพราะการที่เราทำให้มีการเดินไปข้างหน้าให้มีประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นการเจริญเติบโตด้วยกันอย่างยั่งยืนนะคะแต่เรื่องที่ต่างกันก็คือเรื่องเนื้อหาแน่นอนตอนนี้เราดูกระทรวงพาณิชย์เราก็จะมีมุมมุมหนึ่งตอนที่เราดูเอกชนมันก็จะเป็นธุรกิจในเนื้อหาแบบนั้นแต่ในเรื่องของวิถี
อืม
เหมือนเดิมเข้าใจเคารพเราก็ต้อง หาทางที่จะตอบสนองความเป็นพันธมิตรในลักษณะที่เป็นวินวิน
เราลากันไปด้วยภาพบรรยากาศงาน Thailand China ซี ไอ ไอ อี Gala Night สองพันยี่สิบห้า ค่ำคืนที่จุดประกายอนาคตการทำธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการไทยและจีน
Harmony in Business หรือความปรองดองทางธุรกิจ ที่เรายกขึ้นเป็นหัวใจของงานในค่ำคืนนี้ รับค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะเราจะเห็นว่ามีทั้งคนไทยผู้ประกอบการไทยผู้ประกอบการจีนมาแล้วก็มีความกระตือรือร้น
Hello，Hello，大家好，我是大润发 M 会员店的这个快消食品负责人，
ที่อยากจะมาหา โอกาสในการทำธุรกิจร่วมกัน มีคนไทยมาวันนี้เนี่ยห้าสิบกว่าเจ้านะคะที่มาตั้งเป็นบูธ
呃，这几个月过来，然后做整个泰国商品的食品类的呃正装类的这个
แล้วก็วันนี้มันเป็นงานที่เรา พยายามเชื่อมต่อความสัมพันธ์เราตั้งชื่องานว่า Harmony in Business ก็คือการทำธุรกิจกันแบบปรองดอง
呃品牌方或代理商，然后可以在我们直接或者我们结束后来找我那个
แบบ win-win คือให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อกันทั้งคู่
呃沟通业务啊，感谢这次机会啊，谢谢大家。
ก็จะสังเกตเห็นรอยยิ้มที่มีกับทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณมาก
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้สวัสดีครับ